สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่7พฤศจิกายน2563นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบ็ด279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่7พฤศจิกายน2563นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของหมานาอุดรนะครับหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับมีมวยรอบให้ลุ้นกันถึง3รอบเลยทีเดียวนะครับน่าติดตามเป็นอย่างยิ่งนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1นี้เป็นมวยรอบนะครับแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับรอบ8คนสุดท้ายคนชนะก็จะเดินหน้าเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายทันทีนะครับส่วนคนแพ้ก็ตกรอบกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็คือเมาคีชออาจรบุญนะครับหรือว่าเพชร40,000ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับพิกัด125ปอนด์นะครับคู่นี้เดิมทีจะเป็นทางด้านเมาคีชกตัดเชือกชกกับทางด้านสมานชัย TBM ยิมนะครับแต่ว่าทางด้านสมานชัย TBM ยิมนี่ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมนะครับจึงต้องแจ้งถอนไปนะครับ สิทธินั้นจึงตกเป็นของทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับเพราะว่า ตัวยืนอยู่ในรายการนั้นก็คือสมานชัยได้รับบาดเจ็บนะครับจึงถอนไปนะครับถือว่าเป็นความโชคดีของทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลเลยนะครับ โดยเดิมทีก็คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนี่ก็เข้าร่วมชิงชัยในมวยรอบครั้งนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าพลาดท่าไปแพ้ในรอบ8คนสุดรอบ16คนนะครับก็เลยทำให้ตกรอบไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ ได้สิทธิ์กลับมาอยู่ ร่วมชิงชัยในมวยรอบ ม้าบินครั้งที่8อีกครั้งหนึ่งนะครับถือว่าเป็นความโชคดีของทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับเดิมทีก็จะชกกันที่พิกัด122ปอนด์นะครับแต่ว่าทางด้านคัมภีร์เทวดาวันนี้ใช้สิทธิ์มาเข้าเวรแทนนะครับความพร้อมอาจจะดูเป็นรองนะครับก็เลยมีการปรับเวทพิกัดเป็น125ปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงเมาคีมา126ลดไป1ปอนด์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินคัมภีร์เทวดามา125ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเป็นนักมวยรูปร่างดีอยู่แล้วนะครับชกกับใครนี่ไม่เคยเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงเมาคีนี่ก็ด้วยวัย 19 ปีนะครับจากจังหวัดกระบี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเพชร 40,000 นะครับโดยมีนายหัววิทยาเพชร 40,000 นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยขวานะครับสัดแข้งต่อยหมัดฟันศอกปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับศอกสั้นอันตรายนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนี่ก็ด้วยวัย 17 ปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิกุลนะครับโดยมีดาบตำรวจนิพนธ์สิทธิกุลหรือว่าคุณพ่อของทางด้านคัมภีร์เทวดานะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อม คัมภีร์เทวดานี่ก็เป็นน้องชายแท้ๆของฤทธิ์เทวดาสิทธิกุลนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับเป็น ครอบครัวมวยอีกหนึ่งครอบครัวนะครับครอบครัวทุกคนนี้ชกมวยกันเกือบจะทุกคนเลยนะครับคู่นี้นะครับมาดูเรทกันก่อนเลยนะครับเรทเปิด 7-4 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงเมาคีฉออาจรบุญนะครับวันนี้ดูว่าได้เปรียบเรื่องการเตรียมตัวเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับส่วนทางด้านคัมภีร์เทวดานี่วันนี้รู้ตัวอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับการเตรียมตัวจึงดูเป็นรองนะครับแต่ว่าวันนี้ดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับ แต่ว่าพลิกสถิตินะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้ว1ครั้งในมวยรอบหมาบินครั้งที่8ครั้งนี้นะครับครั้งนั้นก็เป็นทางด้านเมาคีนะครับที่อาศัยความแข็งแกร่งแข็งแรงบทเบียดไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายแล้วทางด้านคัมภีร์เทวดา ยุบแกว่งแผ่วไปปลายนะครับเมาคีก็เลยเฉือนเอาชนะคะแนนมาได้นะครับต้องบอกว่าคัมภีร์เทวดาฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นนักมวยรูปร่างดีนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับซ้ายหนักแรงนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับในมีขวางไล่แขนขวางแทงแรงนะครับแต่ว่าแรงปลายดูมีปัญหานะครับไม่ค่อยดีนะครับปลายมีแกว่งมีย่นมียุดมียุดมียุบมีย่นให้เห็นอยู่บ่อยๆครั้งนะครับถ้าเจอบทเจอเบียดเจอบี้นะครับแต่วันนี้มาเข้าเวรแทนด้วยเรื่องเรี่ยวแรงพละกำลังปลายๆก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนะครับวันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงเลยนะครับเมาคีฉออาจรบุญนะครับนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการหัวจิตหัวใจดวงโตกว่านะครับอาจจะเสียเปรียบช่วงเสียเปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับแต่เรื่อง หัวจิตหัวใจดูดวงโตกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินคัมภีร์เทวดาได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้เปรียบเรื่องส่วนสูงความพร้อมดูเป็นรองแต่ว่าเรื่องหัวจิตหัวใจไปปลายไม่ค่อยดีด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมาคีฉออาจารบุญนะครับเลยเปิด 7-4 น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับที่ความพร้อมดูเป็นรองมาเข้าเวรแทนแล้วก็เรื่องหัวจิตหัวใจไปปลายไม่ค่อยดีด้วยนะครับเลยเปิด 7-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงเมาคีมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเมาคีฉออาจารบุญ ส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นมวยรอบนะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมือมันพันดุครั้งที่2นะครับฝ่ายแดงก็คือไทยสอจอบเบียกอุทัยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์โจ๊กนะครับเกียรตินาวีพิกัด135ปอนด์นะครับเมื่อเช้าฝ่ายแดงนะครับไทยมา 135.2 ลดจุด2ส่วนฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์โจ๊กมา135 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์โจ๊กที่ดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงไทยนี่ก็ 20 ปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สจเปียกอุทัยนะครับจังหวัดอุทัยธานีโดยมีสจเปียกอุทัยนะครับประภาวิทย์บุตรสวดีนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับหนักแรงเลยเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกหนัก หมัดหนักศอกแรงศอกคมนะครับอาวุธแม่นคมนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายเลยนะครับ ลุ้นนับลุ้นน็อกได้เลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์โจ๊กนี่ก็ด้วยวัย 22 ปีจากสุโขทัยนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายทหารนะครับเกียรตินาวีทางด้านซุปเปอร์โจ๊กนี่ก็รับราชการเป็นทหารด้วยนะครับโดยมีพันจ่าเอกสมัยจำปาแก้วนะครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยอาวุธหลากหลายครบเครื่องนะครับ2แข้ง2กาดนะครับ อาวุธหลากหลายเลยดักสัตว์แข้งต่อยหมัดฟันศอกนะครับในนี่ไล่แขนล็อกรัดมัดตีเหมือนกันนะครับ โดยคู่นี้นะครับ คะแนนของคู่นี้นะครับมีอยู่คนละ3คะแนนนะครับวันนี้ถ้าคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับคนชนะก็จะเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายเป็นคนที่2นะครับคนที่เข้าไปยืนรอแล้วนั่นก็คือเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับชก3ครั้งชนะทั้ง3ครั้งนะครับเข้าไปเป็นที่1ในสายแบบ 100% แล้วนะครับส่วนคนที่ตกรอบไปแล้วก็คือเพชรดำโชโคยาอิซุสุนะครับชก3ครั้งไม่มีคะแนนนะครับตกรอบไปแบบสนิทนะครับคู่นี้คนที่เข้าไปยืนรอเป็นที่1ในสายก็คือเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับมาดูกันว่าคนที่เข้าไปเป็นที่2จะเป็นใครนะครับระหว่างคู่นี้นะครับไทยกับ ซุปเปอร์โจ๊กนะครับแล้วแต้มเท่ากันด้วยนะครับคนชนะเท่านั้นนะครับคู่นี้จึงจะเข้าสู่รอบ4คนสุดท้ายคนแพ้นี่ตกรอบทันทีนะครับ ต้นมาดูเรทกันก่อนเลยนะครับเรทเปิด 2-1 เลยนะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับเรทเปิด 2-1 เลยนะครับแต่ว่าสถิติเก่าๆนะครับเคยสืบมาได้นะครับว่าเป็นทางด้านไทยเคยพบกันมาแล้ว1ครั้งนะครับที่เวทีภูธรต่างจังหวัดนะครับเป็นทางด้านซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีที่เอาชนะไทยมาได้นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ไทยจะได้มีโอกาสได้แก้มือเลยนะครับโดยมีตัวรอบ4คนสุดท้ายมวยรอบท็อปวันมือมันพันดุครั้งที่2เป็นเดิมพันด้วยนะครับต้นนี้อันตรายเลยนะครับไทยสจเปียกอุทัยนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับต้นนี้อันตรายนะครับเข้าก่อนเห็นตัวก่อนเข้าก่อนได้เปรียบนะครับราคาท้ายๆขยับขยายมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าโดนหมัดหรือว่าโดนศอกของไทยนี่โอกาสลงเปหลับหล่นนับน็อกหรือว่าเสียอาการมวยนี่เป็นไปได้สูงนะครับวันนี้ผมก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยชก5ยกเป็นประจำมากกว่านะครับเพราะว่าทางด้านซุปเปอร์โจ๊กนี่ก่อนที่จะเข้าสู่มวยรอบท็อปวันนี่ชกอยู่แถวแถวแม็กสเตเดียมนะครับคุ้นเคยกับมวย3ยกมากกว่านะครับวันนี้ต้องมาชกมวย5ยกแต่ถือว่าฟอร์มหลังๆก่อนหน้านี้ที่ชกในมวยรอบก็ฟอร์มก็ไม่ธรรมดานะครับแต่ว่าวันนี้ต้องมาเจอกับไทยอาวุธหนักแรงต้นๆถือว่าอันตรายถ้าโดนอาวุธหนักของไทยนี่โอกาสลงไป หลับหล่นนับน็อกเป็นไปได้สูงนะครับหรือว่าเสียอาการมวยถ้าอาการมวยเสียไม่ดีนี่ราคาก็น่าจะวิ่งไทยไปเร็วเลยนะครับวันนี้เรทเปิด 2-1 อยู่ที่ไทยสจเปียกอุทัยนะครับผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยเข้าก่อนต้นๆอันตรายเห็นตัวก่อนนะครับท้ายๆขยับขยายง่ายกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับไทยสจเปียกอุทัยน่าจะเฉือนเอาชนะทางด้านซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีพร้อมกับเข้ารอบ4คนสุดท้ายเป็นคนที่2ได้สำเร็จนะครับเรทเปิด 2-1 อยู่ที่ฝ่ายแดงไทยมองไปที่ไทยสจเปียกอุทัย ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการแล้วก็เป็นมวยรอบอีกหนึ่งคู่นะครับโดยเป็นมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่31นะครับฝ่ายแดงก็คือธีรเดชช5พยัคฆ์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องธรณีสสมหมายพิกัด138ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงธีรเดชมาเมื่อเช้านะครับมา138ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องธรณีวันนี้น้ำหนักมาไม่ดีนะครับน้ำหนักมาขาดไป 0.5 นะครับเมื่อเช้านี้มาชั่ง 137.5 ขาดไป 0.5 เลยนะครับ คู่นี้ก็เป็นทางด้านฝ่าย แดงนะครับธีรเดชช5พยัคฆ์ที่ดูจะได้เปรียบเรื่องสรีระนิดๆนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่าธีรเดชนี่ก็ ด้วยวัย 21 ปีนะครับจากอุดรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ช5พยัคฆ์จังหวัดปทุมธานีนะครับโดยมีเสี่ยฉายสุโขทัยพัชนินมีจันทร์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเลยอาวุธครบเครื่องนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีในล็อกรัดมัดตีนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องธรณีด้วยวัย 24 ปีจากเพชรบูรณ์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายนะครับโดยมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าซ้ายกับขวาเจอกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องธรณีเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับดักเตะดักแทงนะครับ IQ สมองมวยเป็นมวยประเภทคลาสสิกนะครับชกยากจุกจิกนะครับหลักเหลี่ยมดีนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบขวางแทงแล้วก็มีศอกสั้นอันตรายนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันที่เวทพิกัดปอนด์ต่อปอนด์แล้วนะครับไฟสุดท้ายก่อนที่จะเข้าร่วมชิงชัยมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่31ครั้งนี้นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงธีรเดชชกไว้136ปอนด์เลยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินก้องธรณีนี่ชกไว้ก่อนที่จะเข้าร่วมมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่31นี้นะครับครั้งนั้นชกไว้แค่331ปอนด์เท่านั้นเองนะครับเทียบเวทพิกัดน้ำหนักพันปอนด์ต่อปอนด์แล้วผมมองว่าทางด้านธีรเดชช5พยัคฆ์ฝ่ายแดงดูได้เปรียบเรื่องเวทเรื่องพิกัดนะครับฉะนั้นแรงปะทะต่างๆนี่ดูจะได้เปรียบนะครับบทเบียดไปแล้วผมก็เลยมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับธีรเดชช5พยัคฆ์เลทเปิด 11-8 เลยนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสสมหมายที่เสียเปรียบเวทไปนะครับผมมองว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายแดงนะครับธีรเดชช5พยัคฆ์ได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับแรงปะทะน่าจะดูดีกว่านะครับท้ายๆน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสสมหมายไปได้แบบสนุกพร้อมกับเข้ารอบ4คนสุดท้าย ได้สำเร็จนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าชิงกันเข้ารอบอีกหนึ่งคู่นะครับเพราะว่าทั้งคู่ชกนัดแรกนี่แพ้มาด้วยกันทั้งคู่นะครับครั้งนี้ถ้าคนแพ้นี่โอกาสตกรอบค่อนข้างสูงเลยนะครับคนชนะก็จะมีโอกาสลุ้นอีกนัดหนึ่งนะครับวันนี้ผมมองว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับธีรเดชช.5 พยัคฆ์เลทเปิด 11-8 เวทพิกัดดูได้เปรียบแรงปะทะดูน่าจะได้เปรียบนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีส.สมหมายไปได้แบบสนุกนะครับเลทเปิด 11-8 นะครับอยู่ที่ฝ่ายแดงธีรเดชช.5 พยัคฆ์มองไปที่ฝ่ายแดงธีรเดชช.5 พยัคฆ์ ส่วนคู่ที่4นะครับขอโทษทีนะครับคู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเพื่อไทยพอพนมพรนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายเงาะบางกะปิพิกัด138 ปอนด์ เมื่อเช้าทั้งคู่นะครับมา138 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพื่อไทยดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับเพื่อไทยนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสี่ลักมวยไทยนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับโดยมีหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ด้วยนะครับ เป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมนะครับไล่แขนขวางแทงแรงเลยนะครับฟอร์มสดด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟเลยนะครับร่างกายดีส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสมหมายนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพื่อไทยนี่ด้วยวัย19 ปีนะครับจากชัยภูมินะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสมหมายเงาะบางกะปินี่21 ปีนะครับจากจังหวัดระนองนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่สิงห์ป้อมปราบนะครับมีทองดีน้อยสิทธิ์ครูหมายดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีเงาะบางกะปิกรธนพลวิไลเลิศนะครับเป็นผู้จัดการมีสิทธิ์ปากพนังให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเหมือนกันนะครับคู่นี้ขวากับขวานะครับเป็นมวยครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมนะครับตีนซ้ายหน้าแรงนะครับในไล่แขนล็อกลัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับแต่ว่า3ฟอร์มหลังนี่แพ้รวดทั้ง3ไฟนะครับเทียบกันที่ฟอร์มแล้ว สวนทางกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่ฟอร์มสดนะครับร่างกายดีชนะรวดทั้ง3ไฟส่วนฝ่ายน้ำเงินรักสมหมายนี่3ฟอร์มหลังแพ้รวดนะครับยังควานหาชัยชนะไม่เจอก็หวังที่จะมาแจ้งเกิดในไฟนี้อย่างเต็มที่นะครับคู่นี้นะครับเรทนะครับเรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพื่อไทยพอพนมพรดูว่าฟอร์มสดร่างกายดีกว่าชื่อมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสมหมายชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับชื่อมวยของทางด้านฝ่ายแดงเพื่อไทยนี่มาที่หลังนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสมหมายนี่ชื่อมาก่อนนะครับชื่อดูได้เปรียบแต่ว่าต้องบอกว่าช่วงหลังๆร่างกายดูไม่ค่อยดีแพ้รวดทั้ง3ไฟนะครับต้นๆถือว่าฝีมือ หลากหลายเลยนะครับแต่ปลายๆนี่เรี่ยวแรงปลายทางด้านรักสมหมายฝ่ายน้ำเงินก็ดูไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูได้เปรียบนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเพื่อไทยนี่ชื่อมวยอาจจะดูเป็นรองแต่ว่าเรื่องร่างกายนี่หัวจิตหัวใจไม่เป็น2รองทางด้านรักสมหมายเลยนะครับวันนี้เรทเปิด 19 นะครับถือว่าใกล้เคียงกันคู่ขี้สูสีที่สุด คู่นี้ในรายการวันนี้เลยนะครับแต่ว่าผมก็ยังชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพื่อไทยพอพนมพรต้นๆอาจจะดูคู่ขี้สูสีนะครับแต่ว่าพอบทเบียดไปแล้วนี่ท้ายๆนี่ผมมองว่าหัวจิตหัวใจของทางด้านฝ่ายแดงนะครับมันเพื่อไทยนะครับมั่นคงกว่านะครับเพราะว่า ฟอร์มสดร่างกายดีทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูแล้วบทเบียดไปแล้วปลายๆก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับที่สำคัญนะครับวันนี้ฝ่ายแดงเพื่อไทยนี่ลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ด้วยนะครับหน้าเสือสภาพแวดล้อมต่างๆบรรยากาศในเวทีดูได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยราคาวิ่งเร็วกว่านะครับวันนี้เรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพื่อไทยนะครับผมก็ชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพื่อไทยพอพนมพรนะครับน่าจะอาศัยร่างกายที่ดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านลักสมหมายเงาะบางกะปิไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพื่อไทยพอพนมพรเรทเปิด 19 สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับผมมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่8นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเมาคีฉออาจารบุญนะครับเรทเปิด 7-4 นะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมองไปที่คู่ที่1ฝ่ายแดงเมาคีฉออาจารบุญนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่ความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยนะครับแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ